สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มีหมากส้มมาสู่กินอีกแล้วจ้า นี่หลังกินข้าว นี่พริกเกลือ บักเสาวรส นี่ <laughs> หมากเม่าพี่น้อง เบิ่ง ถุงหนึ่งเนี่ย จักโลวะ โลกว่าๆ เกือบ 2 โล โอ้ย น้ำลายแตก เนี่ย หมากเม่า กินหมดนี่ได้เข้าโรงพยาบาลพี่น้อง หมากเม่า มันบ่ทันได้สุก นี่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ส่งมาให้แต่กาฬสินธุ์พุ้นเด้เนี่ย อยากหลาย เห็นลูกมักกิน ปีนี้ได้กินแล้ว แต่มันบ่ทันได้สุก เฮ้ย มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อบัดนี้เด้อ ก่อนอื่นก็ใส่ถ้วย โอ้ย น้ำลายแตก เนี่ย นี่ ราดด้วยพริกเกลือ เนี่ย พริกเกลือราดลงไป ชง โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> ผม น้ำในมันพร้อมพี่น้อง เฮ้ย มาเด้อ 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 เผ็ดแข้ว ตามด้วยบักเสาวรส ซุป เสาวรสฉ่ำๆ หอม ใส่พริกเกลือนิดนึง ชงให้เข้ากัน ฟินแท้เด้อ ใส่พริกเกลือลงไป ชงชง นี่แล้ว แซ่บ กิน หมากเม่ามาเนี่ย